สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเกม Clash of Clans มีกิจกรรม Challenge ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่คุณ Andrew นัก cast เกม Clash of Clans ชื่อดังนะครับ ได้ 1 ล้าน Subscribe ในช่อง YouTube เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเกม Clash of Clans ก็จัดเกมขึ้นมาเพื่อแจกของรางวัล แต่ก็ต้องเอาชนะเกมให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไอเทมจากการ Challenge นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะเอาชนะ Challenge นี้ได้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ รูปแบบฐานเป็นอย่างนี้ฮะโอ้เราจะเห็นได้ว่า Inferno เพียบเลยฮะ เรารู้กันอยู่แล้วว่า Inferno เนี่ย damage โหดแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำกัด damage ให้มันน้อยที่สุดครับ หมายถึงว่าเราต้องเลือกลงทหารด้านที่จะโดน damage น้อยที่สุดแล้วเรามาดูกันครับว่าด้านล่างได้หรือเปล่า ด้านล่างไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่า Inferno วางเรียงเป็นแถวเลย ด้านซ้ายกับด้านขวาก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราทะลวงกำแพงเข้าไปเนี่ย Inferno ทั้งแถบเป็นที่เป็นแนวตั้งอ่ะจะลุมตีเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือแค่ด้านบนที่จะมี damage ใส่เราเนี่ยน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโจมตีจากด้านบนกัน ไปเลยครับ เริ่มจากด้วยซุปเปอร์ระเบิดเลยครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะมีช่องอยู่ ซุปเปอร์ระเบิดเนี่ยเขาเข้าไปถึงด้านในได้อยู่ละแล้วผมเลือกเป็นเยติเข้าไปก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าเยติตายเนี่ยมันจะสามารถทำลาย Inferno น่าจะได้ถึง 2 อันอะ ผมคิดว่านะ จากนั้นก็เอาพวกตัวแท้งทั้งหลายอะ ไปเป็นหน้ากระดานเรียงเข้าไปเลย ธนูเนี่ยมันเป็นซุปเปอร์ธนูเนาะมันก็จะยิงได้แบบ เป็นแถวๆอ่ะ ก็เอาไปหมดเลยครับ ทั้งมังกรไฟฟ้า เนี่ยฮะลองสังเกตว่า Inferno เนี่ยมันจะค่อยๆตีเราทีละป้อมทีละป้อม มันเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าเราไม่ควรจะให้ damage มันลุมเราแบบทีเดียว เพราะว่ามันมีทั้ง Inferno หัวเดียวและหลายหัวรวมๆกันอะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเราเริ่มมีปัญหาแล้ว ถ้าเขาใช้ Inferno แบบหลายๆหัวโจมตีเราพร้อมกันเนี่ย ทหารเราตายง่ายมากเลย Grand Warden ก็ใช้ spell เรียบร้อยครับใช้ spell อมตะไปแล้ว แล้วก็เนี่ยถ้ามาถึงฐานช่วงล่างเราก็จะปล่อยยอดนักรบหลวงที่เป็นตัวหอกอะ ลงไปด้านล่างเลยครับ เราไปตามเก็บทีหลังแล้วก็ใช้ spell แช่แข็ง เพื่อเอาแช่แข็งแอดใส่ Inferno ที่อยู่เป็นเรียงหน้ากระดาน เรียบร้อยครับ ไม่น่ามีปัญหาละ ไม่น่ามีปัญหา จบได้แล้วครับ น่าจะเหลือปืนคกอีกหนึ่งอัน โอ้โห ไปโดน spell ทำให้ตัวเล็กลงครับ เดินช้ามากเลย แต่ไม่มีปัญหาครับ ปืนคกอันหนึ่งก็ทำอะไรเราไม่ได้ เรียบร้อยครับเป็น challenge ที่สนุกนะ มันสนุกที่แบบเราต้อง มีการ planning นิดนึง โอเคครับเรียบร้อยครับ เป็น challenge สนุกๆไม่ยากนะครับผมได้น้ำยาช่างก่อสร้างมา1อันเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ